Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys.
All day, all night, all day.
รู้หรือไม่หน้าเจ็ดหลังเจ็ดนั้นคืออะไรครับ
รู้จักหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเปล่า
ก็หน้าเจ็ดวันแล้วก็หลังอีกเจ็ดวัน
แปดสิบแปดบวกป่ะ
ทำไมถามอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่นป่ะคะ
อ่ะแล้วหน้าเจ็ดหลังเจ็ดของเราเนี่ยเป็นยังไงเซเว่นอีเลฟเว่น
ก็เวลาหิวก็ไปอะค่ะ
ที่รู้แต่ไม่รู้ใช่ความหมายเดียวกันหรือเปล่า
ก็พอรู้บ้าง
รู้จักค่ะ
ก็ก็รู้บ้างนะ
ไม่รู้แต่ว่า
หน้าเจ็ดหลังเจ็ดอ๋อรู้ค่ะ
เป็นยังไง
ก็แบบว่า นอนเจ็ดวัน ตื่นมาเจ็ดวันอย่างนี้ป่ะคะ
อย่างนั้นแหละค่ะ ก่อนเจ็ดวัน ก่อนที่จะมีประจำเดือนเจ็ดวัน แล้วก็หลังเจ็ดก็คือต้องมีอะไรกันก่อนที่ประจำเดือนจะหมด
วันวันที่วันเกิดใช่ป่ะฮะ
โอ้วันเกิด
เกิดหน้าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดใช่ไหมฮะ
เออปาร์ตี้
ต้องมีปาร์ตี้เจ็ดวัน
โอ้ถูกต้องเออใช่
เราไม่ได้รู้กับเขานะครับ
ไม่รู้ว่าเขาหน้าเจ็ดหรือหลังเจ็ดหรือเปล่า
ประจำเดือนก่อนเป็นประจำเดือนเจ็ดวันหลังเจ็ดวัน
อ่าถ้าก่อนมีประจำเดือนเจ็ดวัน ถ้าหลังเจ็ดก็คือนับวันแรกของการมีประจำเดือนเก่งอ่ะ
ยากอ่ะ มันมันมันอธิบายยากอ่ะ
ระยะไม่ปลอดภัยวะ มันเป็นระยะปลอดภัยแต่ว่าถ้านะมันก็ไม่ปลอดภัยดีกว่า
ไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
หน้าเจ็ดหลังเจ็ดก็คือก่อนประจำเดือนมาเจ็ดวัน แล้วก็หลังประจำเดือนมาเจ็ดวัน
อ่ะแล้วทำยังไงอ่ะทำทำเราทำอะไรได้ในหน้าเจ็ดหลังเจ็ดอ่ะ
ก็มันป้องกันการตั้งครรภ์ได้ค่ะ ขอตัวช่วยได้ไหมคะ ก็หน้าเจ็ดหลังเจ็ดป้องกันการเรื่องมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรื่องการมีเซ็กนะคะนั่นคือหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ยเป็นระยะปลอดภัย
เคยแต่หน้าเจ็ดหลังเจ็บ
หน้าเจ็ดหลังเจ็ดคือมันฟรีสไตล์ไง ยังไงเราก็ปลอดภัย
เป็นประจำเดือนเจ็ดวันอะไรแบบนี้ค่ะ
รู้หรือไม่หน้าเจ็ดหลังเจ็ดนั้นคืออะไรนะครับ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ยก็คือถ้าหากว่าคุณสุภาพสตรีเนี่ยมีประจำเดือนระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดระยะปลอดภัยในช่วงหน้าเจ็ดก็คือระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดส่วนช่วงหลังเจ็ดนะครับก็คือระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสามไม่ใช่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดอย่างที่คนหลายๆคนนะฮะเข้าใจผิดกันขอย้ำนะฮะว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้แต่ก็มีโอกาสพลาดได้ครับหากคนคนนั้นเนี่ยรอบเดือนมาไม่สม่ำเสมอหรือไม่ตรงเวลาและที่สำคัญนะฮะวิธีนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยป้องกันเอดส์แน่ๆ
To all my lost boys.
เออ ว่าแต่อาหารห้าหมู่เนี่ยมีอะไรใครรู้บ้างครับ
รู้ไหมว่าอาหารห้าหมู่เนี่ยมีอะไรบ้าง
โอ๊ย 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 ตายเลย
ค่ะ
อ่าก็มี
อ่ะครับครับแบบสาระเหรอครับแบบสาระเหรอครับ
สาระสาระ
เหล้าเหล้า
เหล้าเบียร์
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ ก็มีข้าวฮะ
คาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ ไขมัน ผักผลไม้ แล้วก็โปรตีน และครบหรือยังคะ
วิตามินอ่าวิตามินเกลือแร่อ่าไขมัน
อ่ารู้จักค่ะ ก็เป็นวิตามินคาร์โบไฮเดรตโปรตีนเอ่อ
อ้วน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 
ไขมัน แล้วก็
เอ่อโปรตีนอ่ะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตครับ ครับเอ่อวิวิตามินเอ่อแคลเซียมไม่ใช่ละเออเริ่มไม่รู้จักแล้ว
ค่ะอ่ะเรารู้ไหมว่าอาหารห้าหมู่เนี่ยมีอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ อะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้เหรออาหารห้าหมู่
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะเฉลยเลย
อาจารย์ไปหมดแล้ว
คืออาจารย์ไปหมดแล้วโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน วิตามินแร่ธาตุ
อาหารหลักห้าหมู่ อาหารเป็นพลังงานและทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้ากินถูกสัดส่วนและครบทุกหมู่ โดยอาหารนั้นมี ห้า ชนิด แต่ละชนิดนั้นจะมีมากในอาหารแต่ละชนิด เราจะแยกอาหารที่มีสารอาหารเหมือนกันมาไว้ด้วยกันเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำดังต่อไปนี้ เนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดแห้งและงานะครับเป็นอาหารประเภทโปรตีน แป้งเผือกมันข้าวและน้ำตาล เป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ผักชนิดต่างๆครับเป็นอาหารประเภทวิตามินและแร่ธาตุ ผลไม้ชนิดต่างๆ เป็นอาหารประเภทวิตามินและแร่ธาตุ ไขมันนะครับคงไม่ต้องบอกนะครับว่าต้องทานอาหารประเภทไหน
Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys.